สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะแหม่มก็ไปตลาดนัดโนนไทยมานะคะซึ่งจะเป็นตลาดนัดทุกวันเสาร์นะคะจะอยู่ข้างๆกับโลตัสโนนไทยนะคะวันนี้นะคะแหม่มก็ได้ผลไม้มาหลากหลายชนิดมากๆเลยนะคะก็จะเริ่มจากลองกองนะคะ3โลร้อยนะคะลำไย3โลร้อยนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นลำไยจากเชียงใหม่นะคะแล้วก็จะมีเงาะด้วยนะคะ3โลร้อยเช่นเดียวกัน อันนี้จะเป็นมังคุดนะคะก็3โลร้อยค่ะ ส่วนแก้วมังกรนะคะโลละ20บาท2โล40บาทนะคะคุณผู้ชม และตรงนี้เลยนะคะจะเป็นทุเรียนนะคะโอ้โฮเราซื้อมาทั้งหมด5ลูกด้วยกันนะคะเขาบอกว่าเป็นทุเรียนจากชุมพรนะคะ ทั้งหมดซื้อมา5ลูกโลละ160บาทนะคะก็จะเป็นเงิน 1,373 บาทนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะทุเรียนให้คุณผู้ชมได้รับชมนะคะว่าเนื้อของทุเรียนที่เราซื้อมานะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ว่าคุณแม่ได้ชิมไปแล้วนะคะคุณแม่บอกว่าหวานมากนะคะอ่ะเดี๋ยวแหม่มจะเริ่มแกะทุเรียนให้คุณผู้ชมได้รับชมเลยนะคะนี่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวแหม่มเริ่มจากทุเรียนนะคะที่ทางร้านนะคะเขาผ่าให้เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าแหม่มแจ้งทางร้านว่าไม่ต้องแกะออกมาให้นะคะเดี๋ยวเราจะเอามาแกะเองนะคะเพราะว่าเราอยากได้รสชาเขาเรียกว่าได้แบบสัมผัสแบบสดๆอะไรประมาณนี้แต่ว่าอุ๊ยเขาได้กรีดให้เราทุกอันหรือเปล่าถ้าไม่ได้กรีดเนี่ยจะแกะไม่ออกนะคะอะรู้สึกว่าจะกรีดให้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นเนื้อของทุเรียนกันนะคะแต่คุณแม่บอกว่ารสชาติหวานใช้ได้เลยนะคะอันนี้คือเขาให้เราได้สัมผัสเนื้อก่อนอ่ะเดี๋ยวแหม่มแกะออกมาก่อนเลยดีกว่านะคะแม่บอกว่าอร่อยเดี๋ยวเราลองชิมก่อนเพราะว่าแหม่มยังไม่ได้ชิมเลยนะคะไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงโอ้โฮพูสวยมากนะคะคุณผู้ชมพูสวยมากๆเลยนี่นะคะโอ้โฮสีเหลืองอร่ามเลยนะคะคุณผู้ชมขาเดี๋ยวขอแกะแล้วก็เปลือกบางนะคะอันนี้จะเป็นทุเรียนแบบลูกไม่ใหญ่มากนะคะแล้วก็เปลือกบางด้วยค่ะคุณผู้ชมโอ้โฮสวยมากๆเลยนะคะอะเดี๋ยวเราแกะออกมาก่อนนะคะจากพลูของเขาเลยนะคะตอนนี้ยายบอกว่ายายไปไหนแล้วยายหิวไหมยายอยากกินทุเรียนไหมยายชอบมากนะคะคุณผู้ชมยายชอบทุเรียนมากเลยที่บ้านของแหม่มจะมีแต่คนทานทุเรียนได้นะคะนี่นะคะเราแกะออกมาเลยนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็เอามาใส่ถาดนะคะนี่ค่ะเราได้3พูนะคะแต่ว่าเป็น3พูที่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะ
ทำไมราวีไม่มีอะคะ
<laughs> ซื้อส่งไปให้ได้นะคะแต่ไม่รู้ว่าจะอันนั้นหรือเปล่า
ไม่เชื่อ
นี่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราแกะเพิ่มนะคะเราแกะเพิ่มก่อน ที่ราชบุรีกำนันหลักก็ยังไม่เห็นมีเลย
ไม่มี
ก็หาแล้วหาไม่เจออะ ไม่รู้เขาขายตรงไหน จริงๆเขาก็อยู่ใกล้ทางภาคใต้สุดเนาะทำไมมาไม่ถึง อาจจะอยู่ตลาดใหญ่หรือเปล่า ตลาดศรีเมืองอะ อันนี้เราไปซื้อตลาดนัดโนนไทยนะคะ ตลาดนัดโนนไทยของบ้านแบบยังมีทุเรียนขายเลยนะคะคุณผู้ชม รู้สึกว่าทุเรียนเนี่ยได้กินทั้งตลอดทั้งปีเลยนะคะ ก็จะมีแบบสลับกันระหว่างของทางจันทร์ระยองนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นของภาคใต้นะคะ ก็จะเป็นของทางชุมพร แต่ทางชุมพรเนี่ยก็หวานไม่แพ้กันเลยนะคะ รสชาติอร่อยมากนะคะ คุณแม่บอกว่าอร่อยเลยแหละอ่ะเดี๋ยวเราแกะพูที่2นะคะคุณผู้ชมค่ะ หวานมาก โอ้โฮหวานมากๆเลย ที่แบบให้คุณแม่ชิมก่อนเนี่ย เพราะว่าถ้าหวานเนี่ยแหม่มก็จะซื้อเพิ่มหลายลูกนะคะคุณผู้ชม แต่ถ้าไม่หวานเนี่ยเราก็ซื้อแค่ลูกเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ชิมหวานแม่ ถ้าเราไม่ชิมเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ารสชาติจะยังไง อันนี้ทำไมเขาไม่แกะให้เนี่ย ไม่แกะให้อะ โอ๊ยต้องเอามีดมาแกะเองเนี่ยเขาลืมปาดให้อะ อันนี้นะคะคุณผู้ชมยังได้อีกพูหนึ่งนะคะเนี่ยแต่ว่าอาจจะเป็นพูเล็กนะคะ โอ้นี่อันนี้หมดแล้ว อันนี้แกะออกมาแล้วหมดแล้วเอ๊ยอันนี้น่าจะได้อีกนิดหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจอะเดี๋ยวเราแกะลูกต่อไปเลยนะคะคุณผู้ชมคะ นี่นะคะอันนี้ลูกที่2นะคะลูกแรกก็ได้แค่5 พลู5 พลูเล็กๆแล้วคุณแม่ก็ชิมไปพูเล็กนิดเดียว ก็แสดงว่า1ลูกเนี่ยมีอยู่6 พูเล็ก6 พูเล็กเท่านั้นเอง โอ๊ยแม่เขากรีดให้แบบเบาเหลือเกิน ฉีกออกมาไม่ได้เลยเนี่ย
มีดปลายแหลมมันนะ
เดี๋ยวต้องเอามีดปลายแหลมมาใหม่อะ
มีดแข็งๆอ่ะนะ
เขากรีดให้น้อยโพด โอ้โฮอันนี้ก็เนื้อสวยมากนะคะ เนื้อสวยมาก เดี๋ยวก่อน แม่ขอมีดปลายแหลมเบิ่งดู โอ๊ยอันนี้เราต้องแหวกออกมาก่อนนะคะ โอ๊ยต้องใช้พลัง อึ๊บอะได้อยู่ โอ้สวยมากๆเลยยายพูใหญ่มากยายดูสิคะเนี่ย
อืม
โอ้โฮพูใหญ่มากเนี่ยนะคะอะเดี๋ยวเราแกะออกมาก่อนวันนี้คุณยายจะได้ทานทุเรียนนะคะเพราะคุณยายชอบทานทุเรียนมากๆเลยแต่ว่า หาทานยากเขาก็ ที่มีก็ขายแพงด้วยแต่อันนี้160ก็พอไหวนะคะคุณผู้ชม160แต่ว่าลูกเล็กนะคะเราก็ซื้อได้แต่ว่าถ้า160แล้วลูกใหญ่อย่างเงี้ยเราก็จะซื้อไม่ไหว อะนี่นะคะโอ้โฮสวยมากเลย อุ๊ยทางนี้ก็มีโอ้โฮสวยจังเลย นี่นะคะ แกะออกมาเลยค่ะอุ๊ยเนื้อดีทุกลูกเลยค่ะ
ดาว
เนื้อดีทุกลูกเลยยาย
อืม ดาวอยู่
อันนี้นะคะ เราแกะต่อไปเลยนะคะคุณผู้ชม เราแกะต่อไปเลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังลุ้นว่าเมื่อไรแหม่มจะแกะเสร็จนะคะ เพราะว่าอยากกินแล้ว แต่ว่าไม่ได้ค่ะ เราจะต้องแกะให้ครบทั้งหมดก่อนนะคะ เพราะว่าแหม่มอยากจะรู้ว่า5ลูกเนี่ยเราจะได้เนื้อประมาณเท่าไร เนี่ยเขาทางร้านเนี่ยเขากรีดให้นิดเดียวเกินเนี่ย แบบนี้อันนี้คือไม่ได้นะคะทางร้านขาเดี๋ยวต้องขอแจ้งนิดหนึ่งว่าช่วยต้องกรีดให้ลูกค้าเยอะกว่านี้หน่อยเพราะว่ามันแกะออกไม่ได้เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะเราไม่สามารถแกะได้ก็ต้องใช้มีดแกะเพิ่มอีก เพราะว่าทุเรียนเนี่ยถ้าเราโดนหนามตำก็เจ็บมากเลยอันนี้เขาก็ไม่ได้กรีดให้ด้วยเนี่ยค่ะและอันนี้เขาก็ไม่ได้กรีดให้ด้วยนะคะเดี๋ยวต้องทำเอง เพราะว่าตอนซื้อก็ชุลมุนด้วยมืดด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ตรวจสอบนะคะว่าที่ร้านเขากรีดให้ดีหรือเปล่าแต่เนื้อทุเรียนเขาดีนะคะเนื้อทุเรียนเขาดีเลยนะคะราคาก็สู้ไหวแต่ว่าเขากรีดให้น้อยเกินไปตรงนี้ ต้องขอแจ้งตามความเป็นจริง เนี่ยค่ะ อ่ะเนี่ยกรีดน้อยไปหน่อย แหวะออกไม่ได้เลยแม่คมไหมเนี่ยมีดเล็กๆนี่
ผม
เดี๋ยวเราจะ
เขากรีดหน่อยนี่
เขากรีดให้น้อยไป
แต่ทำไมเขากรีดใหญ่ๆได้หน่อย
เขา อันนั้นเนี่ยมันกรีดยากเนี่ยเขาไม่แทบไม่ได้กรีดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเราต้อง กรีดเอง โอ๊ยได้อยู่ โอ้ ถ้าพลาดนี่ก็คือหนามตำ เราก็จะเจ็บด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วถ้ามีดเราไม่คมเราแกะยากนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ เพราะว่าทุเรียนยังไงเราก็ไม่ชำนาญเท่ากับร้านนะคะ โอ๊ยแกะยากเหลือเกิน โอ๊ย โอ๊ยจะออกไหมคะเนี่ย
กรีดได้ด้วยนี่ กรีดได้
ต้องได้สิแม่
นั่นแหละ
ไม่ได้ก็กินไม่ได้เลย
แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ โรยเรียบอกเป็นยังที่ว่ามันไม่ใช่
โอ๊ย แต่คือต้องเสียพลัง กว่าจะได้กิน เอ้ย ออก อ่ะ แหวะออกมาก่อน อุ๊ย ไม่สวยเลยคราวนี้เห็นไหม พอเราทำเองก็ไม่สวย นะ แหวกออกมาไม่สวยหรอก เนี่ยเรากรีดไม่สวยเลยค่ะ เละไปแล้วครับ อุ๊ย แต่เนื้อเขาดีค่ะคุณผู้ชม เนื้อทุเรียนเขาดีนะ เดี๋ยวแบมชิมก่อนนะคะ อันนี้หลุดออกมา กรอบนอกนุ่มใน อร่อย หวาน เพียงแต่ว่าร้านเขากรีดให้ไม่ละเอียด อร่อยค่ะ อร่อยเลยแหละ หวานเลยอะ กรอบนอกนุ่มใน อันนี้ไม่สุกเท่าไหร่ จะไปทางไหนอะ อร่อยค่ะ ไว้ เดี๋ยวเราเอา แหวกออกมาก่อนนะ ไม่สวยเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เนื้ออร่อยก็โอเคค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม หวาย ทำเละเลยอะ ไม่สวย อร่อย อร่อยมาก หวานมันเลย อันนี้ยังเอาออกไม่ได้เลยค่ะ อื้อฮือ อร่อยมาก อื้อฮือ ไม่สวยเลยค่ะคุณผู้ชมเละตุ้มเป๊ะ ทำไงเนี่ย โอ้ย เสียหายที่สุดใน3โลกเลย แม่ทุเรียนอร่อยมาก เออ
อร่อยเหมือนกัน
อร่อยมากเลย
อร่อยอร่อยอร่อยทุกลูกมา
อ่ะอร่อยทุกลูกจ้ะ ไม่เหมือนตอน <laughs> ไม่เหมือนตอนซื้อไอ้นกกระจิบหรืออะไรมาน่ะไม่อร่อยไม่อร่อยเท่าอันนี้หรอกเพราะว่าบางอันมันก็ไม่ได้กิน มันรีบอ่ะ
อันนี้อร่อยทุกลูกโอเคอยู่
อันนี้อร่อยทุกลูกเลย เนื้อพอดีเป๊ะ
เมื่อกี้ก็ว่ามันโอเคก็ว่ามันอร่อย
ใช่ ที่ให้ชิมเพราะว่าเราจะได้ซื้อเพิ่มได้ไงไม่เสียดายเงินนะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบเราไม่ชิมอ่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันอร่อยไหมหรือว่าหวานไหมเงี้ย แต่ตอนนี้คือ ทางร้านเขากรีดให้ไม่เต็มที่อ่ะ เราก็เลยต้องมากรีดเอง เราก็ทำเละเลยค่ะ ไม่สวยอ่ะ โอ้ย อุ้ยภูใหญ่ๆจัมโบ้ทั้งนั้นเลย
ลูกมันไม่หลายนะ
ก็ดีอ่ะแม่
ก็พอสมควร200กว่าบาทเลย
มันก็ได้กินอ่ะ
โอ้ได้หลายค่าที่นั่น
มันก็ได้ โอ้ยอันนี้มัน3ลูกแล้วแม่
อายุ2ลูกนี่
เออ3ลูกแล้ว
เออ
เนี่ย อันนี้เขาก็ไม่ได้กรีดให้อ่ะ
กินไม่หมด
กรีดไม่หมดอ่ะแม่ชิมก่อนเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่รอไม่ไหว อ่ะแม่ชิมก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน อ่ะแม่ชิมก่อนเลยอ่ะ
ชิมสิ
อร่อย หวานมาก
อืม
หยิบเอาเลยค่ะ ไหนถ่ายรูปก่อน
อ่า
1 2 3 กินเลย ยายมากินแล้ว ยายมายิบกินก่อนเลย เดี๋ยวยายรอไม่ไหว
อืมหวาน
เดี๋ยวดึกกว่าฉันจะผ่าเซ็ต
อร่อย
นะน้องมายิบเลยมา
หวานหวาน
กว่าฉันจะถ่ายเซ็ต กินเลยจ้ะ พี่นาเอาไหมคะ พี่นาเอาไหม
ไม่เอา
พี่นาไม่กล้ากินกลัวไม่สบาย อ่ะยายมาหยิบแล้ว ยายมาหยิบเลย เอานะนมมาหยิบเอาค่ะ อ่ะหยิบไป อันนี้นะสวยๆโอ้ยแจ่มมากนะคะ อร่อยเหมือนกันทุกอันเลยค่ะ หยิบอันไหนต้องหยิบไปเลยห้ามบีบเลน ไม่ได้นะคะ ห้ามบีบเลนโดยเด็ดขาด อันนี้คุณน้านะคะ เมื่อกี้อ่ะคุณยายหยิบเลยค่ะ
เม็ด
เนื้ออร่อยเหมือนกันหมดทุกอัน
เม็ดน้อย
เอายายหยิบเลยจ้ะยายหยิบอ่ะ ยายหยิบเลย อร่อยทุกอันเลยหยิบเอาเอง เอาไอ้นั่นมาใส่ไหม เดี๋ยวเอาถ้วยมาใส่ให้เดี๋ยวเปื้อนแป๊บนึง
นี่แก้
เดี๋ยวแหม่มจะต้อง แกะเพิ่มอีกด้วยนะคะคุณผู้ชม อร่อยมากๆนะคะเนี่ยค่ะอร่อยมากๆเลยขอบอกนะคะ นี่กินไปเลยค่ะคุณยายกับคุณแม่นะคะกินแบบจุกๆค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะเพิ่มอีกนะคะเดี๋ยวไปดู คุณน้านมก่อนเมื่อกี้ น้านมอยู่ตรงไหนเนี่ย น้านมแอบกินตรงไหนเป็นไงอร่อยไหมน้านม อร่อยไหมคะ หยิบเพิ่มได้นะคะ หยิบเพิ่มได้ค่ะอร่อยไหม รสชาติเป๊ะเลยนะอร่อยไหมสัมภาษณ์ดูฮะ อร่อยเนาะ อ่ะหยิบไป กินได้ก็กินไปเลย มันอร่อยทุกลูกนั่นแหละอันนี้นะเพราะว่าเนื้อมันดี นี่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวแม่มจะแกะเพิ่มนะคะอันนี้ทางร้านเนี่ยเขาไม่ได้กรีดให้เรานะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเนื้อของเขาเนี่ยยิบเลยได้หมดอันเนี้ยฉันไปผ่าโดนมันเองเพราะว่าเขาไม่ได้กรีดมาให้ นี่นะคะอร่อยเหมือนกัน เขาไม่ได้กรีดมาให้เราก็เลยแบบว่าผ่าไม่สวยก็เลยไปโดนนะคะ แต่ว่าถ้าอันไหนร้านเขากรีดมาให้ก็จะสวยแม่เอาอีกเลยเด้อ กินไปเลยจ้ะสดๆอร่อยอร่อย เดี๋ยวแม่จะกรีดเพิ่มนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวแม่จะกรีดเพิ่มก่อน อันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเขาจะมีเนื้อไหมนะคะเนี่ยอันเล็กเนี่ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเขาอุ้ยมีเหมือนกัน อันเล็กก็มีเนื้อนะคะยาย
อืม
มีเนื้อเหมือนกันนะ โอ้ย อุ้ยสวยเลยยายดูสิ นี่นะแกะออกมาเลยค่ะ ไปนะแนนว้าวสวยมากเนี่ยนะคะ
อืม อืม
สวยสวยมากๆเลย เดี๋ยวให้คุณยายด้วยนะคะอันเล็กๆยายกินอันนั้นให้หมดก่อน
ยัง
ยายกินให้หมดก่อนยายกินให้หมดก่อนยายกำลังกินทุเรียน โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวแหม่มขอแกะทุเรียนก่อนโอ้โฮสวยมากเนี่ยค่ะ สวยจริงๆ เนื้อดีมากถูกใจมากๆเลยนะคะ 100% ก็ให้ 100% นะคะสำหรับร้านนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเขาอร่อยจริงๆนะคะจะเป็นร้านผู้ชาย2คนนะคะที่เขาจะขายอยู่ตลาดนัดโนนไทยวันเสาร์เขาบอกว่าวันพุธเขาก็ขายเหมือนกันนะคะวันพุธก็จะขายอยู่ที่
อืม
ตลาดนัดโนนไทยเหมือนกันนะคะแม่เอาอีกว่าอะแม่หยิบเอาไปเลยแม่อะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปแช่ก่อนเด้อ
ได้จ้ะแม่แบ่งเอาเลย
มันจะได้ไม่กรอบ
เออแบ่งเอาไป
มันจะได้ไม่ยังไง
อืมๆอันนี้ผลไม้นะคะคุณผู้ชมขาก็อันนี้มันจะไม่ได้สดเท่าไรแต่ว่าก็หวานอยู่พอหวานอยู่บางทีเขาก็ไม่ได้เอามาวันแรกแล้วเขาขายได้เลยไงแม่มันก็ต้อง
เขาลดราคาให้ไหมนี่40
มันอาจ ไม่ใช่3โล100อา
อ๋อ
นี่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณแม่จะเอาผลไม้ไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะเพราะว่าจะเพิ่มความอร่อยขึ้นไปอีกนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวแหม่มขอแกะเพิ่มเติมอีกนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ